เห็นต้นโพเนี่ย เกิดขึ้นที่นี่เป็นหน่อ ยาวประมาณสักแขนหนึ่ง
อ่า
ผมก็เลย บอก ช่างนี่เข้ามาเจาะตัดตรงนี้ออก
เจาะทีหลังไม่เคยฝน
งามมากเลยอ่ะพี่
อืมดีมากเลยเป็น
สุดยอดเลย
แล้วก็ต้นซึ่งอยู่ตรงนี้พอดีก็เกิดขึ้นมา
งามมากเลยขึ้นตรงด้วย
สวยมากค่ะ
ตรงแล้วก็สวยด้วย
แล้ว
ขึ้นตรง
เนี่ยเขาเรียกว่าติ่งก้านสาขา
อันนี้เป็นเวลาสามปี
โอ้โหนะ
ครับเป็น
ขึ้นงามมากเพราะบางบางต้นขึ้นแล้วจะ
งามนะ
เป็น
ไม่ได้
อ่านี่อันนี้อันนี้ขึ้นตรงสวยมากนะ
เป็นโพพฤกษ์ เป็นโพพฤกษ์ตรงกับลักษณะในพระ
ขึ้นตรงงามมาก
อ่าน่า
ไตรปิฎกนะครับ
อ่านี่ที่เห็น
เพราะว่าอันนี้
ฮะ
มาเองนะพี่
ฮะ
ฮะใช่ค่ะ
นี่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 เป็นโพที่ตรงกับพระไตรปิฎกเป๊ะ
ฮะ ใช่
ใช่
นะ
ใช่ใช่
ค่ะใช่
เนี่ย
ฮะ
ค่ะนี่ไง
ด็อกเตอร์ดูฮะ
ใช่ครับ
นะ
ใช่เลยค่ะ
ใช่เนี่ยตรงอ่ะฮะ
เนี่ย
ตรง
เพราะว่า
ต้นนี้ทุกๆคน
กิ่ง
ฮะฮะ
นะต้นนี้
ยาว
อันนี้มาเกิดเอง
ปลาย
ครับฮะฮะ
ปลายยาว
อัศจรรย์นะไปยาวใช่ค่ะ
มา
ปลายยาว
ฮะปลายาว โพพฤกษ์ในพระไตรปิฎกจะลักษณะแบบนี้
ครับ